นี่ครับดอกหนึ่งครับเห็ดเขาไข่ขาวครับพี่น้อง โอ้ยดอกงามหน่อยก่อนอุ้ยเบิ่งขามันนั่นแหละพี่น้องครับ
ยาวแข็ง
งามครับ เห็ดไข่ขาว ว่างหม้องใดหลายก่อนมันนี่ <laughs> มันสิหล่นออกมาแล้วเนาะว่างรถว่างรถหาหม้องว่างนั่นแหละ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ต้นกับกรสิพาเข้าป่าหาเห็ดครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:11 น.ครับพี่น้องครับ มาฮอดป่าแล้วครับย่างมาแป๊บเดียวครับพี่น้องนี่ พ้อเลยครับ อันนี้คือผมเข้ามาลองเบิ่งซื่อครับพี่น้องว่าเห็ดมันบ่เกิดแล้วหรือว่าเรามาบ่ทันเขานะก็เลยมาช่วงนี้เบิ่งเอาให้ก่อนนะเบิ่ง เสียงบ่ทันเข้าที่เข้าทางเด้อครับพี่น้อง เสียงกำลังงัวเงียนอนหัวกำลังตื่น นี่ครับอยู่นี่อีก2ดอกมันเกิดอยู่ใกล้ๆกัน3ดอกครับพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆรถนึง ขอบคุณครับพี่น้องครับมีแต่ดอกงามๆดอกแข็งๆฝนมาตกเนาะเมื่อคืนเนาะ นี่ดอกงามครับ ดอกตูมน้อยครับพี่น้องครับ ตูมน้อยมัน พี่ครับดอกนึงครับ ดอกสวยเลยก่อน พี่ครับพี่น้องครับดอกตูม นี่ครับพี่น้องครับดอกนึง โอ้งามครับไอ้ก่อนดอกนี้ เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องครับ ดอกแรกของมื้อนี้ครับ พี่ครับดอกนึงครับเห็ดขี้เถ้าครับ เห็ดขี้เถ้าด้วยครับพี่น้องครับ พี่น้องบางท่านบางคนเพิ่นก็ว่า เห็ดแนวนี้มันกินได้อยู่บ่บางท่านก็คอมเมนต์ว่าจักเห็ดอิหยังก็พากันเก็บประมาณนี้ไหมครับพี่น้อง ก็คือเห็ดขี้เถ้าบางหมู่บ้านเพิ่นก็บ่กินจั่งซี้ครับ แต่ว่าสำหรับบ้านผมน่ะกินครับพี่น้อง มันกินได้ครับพี่น้องเห็ดที่เก็บไปน่ะกินได้ทุกชนิดครับ เห็ดถ่านครับพี่น้องครับ เห็ดถ่าน2ดอก พี่ครับดอกหนึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงปวก พี่น้องมาเบิ่งเห็ดเขาไข่นี่แหละครับพี่น้องครับ เห็ดเข้าไข่ขาวครับพี่น้อง ถอนมาเลยก่อนถอนมา หากมันอยู่ลึกนะ คุณครับพี่น้องใส่ก่อนนะเบิ่งกันนะ
สวยมาก
ย่านหากมันอยู่ลึกไหมก่อนแต่ว่าขามันก็บ่ยาวส่ำเห็ดปวกดอกว่า นั่นละได้อยู่ได้อยู่
ดอกตอนนี้
สวย พอแล้วครับพี่น้องครับเห็ดไข่ ดอกใหญ่ดอกแข็งครับคน เห็ดเขาไข่ตูมครับพี่น้องครับเขาไข่ขาวครับ ปีข้าวดอกนึงครับ เห็ดเผิงแซ่บครับพี่น้องเห็ดเผิงไข่ปะนี่กัน แม่นอีหลี พี่ครับดอกบานครับพี่น้องครับเห็ดไข่ อีกดอกหนึ่งครับพี่ ดอกบานด้วยกันครับ ดอกตูมครับพี่น้องครับอยู่ใต้เงาไม้ใต้กอไม้เลย โผล่มานิดเดียวครับพี่น้อง พี่ครับดอกบานครับพี่น้อง เขาไข่ตูมครับ อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับพี่น้องเลี้ยงมาว่างั้น 3-4 ดอก พี่ครับเขาไข่ตูมอีกดอกหนึ่งครับอยู่ใกล้กันเลยหน่อยก่อนเนาะ นั่นแหละครับดอกตูมครับอะไรนะพี่ก่อน
คนมา
มีคนมาแล้วบ่
ข้างหลัง
บ่ พี่ครับดอกหนึ่งครับดอกบาน อันนี้ดอกตูมครับพี่น้องครับดอกไข่ตูมงามงามใส่ไปใหม่ พี่ครับพี่น้องครับเกิดรั่วๆแล้ว ดอกไข่บานมีอีกดอกอยู่ใกล้กันครับคนกำลังเริ่มมา เรื่อยๆกันเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเจ้ามาแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ดอกไข่เขียวครับพี่น้อง เห็ดเกลือสองดอกครับ ดอกตูมหน่อยก่อน เห็ดเกลือสวยๆสองดอก มันก็เหมือนเห็ดพิษนะพูดถึง มันเป็นผงๆไหม ถ้าเจ้ามันก็ว่าบ่เคยกินก็ว่ากินบ่ได้กินได้อยู่บ่เจ้าว่า นี่ครับดอกนึงครับดอกบานสวยๆครับพี่น้องครับ เห็ดเผิงครับพี่น้องครับเห็ดเผิงอีหยังบ่เห็ดเผิงตองเห็ดเผิงหวาน โอ้เห็ดเผิงตองเห็ดเผิงตองออกกันตัวไหนก่อน อันนี้น่าจะแม่นเห็ดเผิงหวานครับ อีหลี
ใช่ไหม
ใช่ ย่างมาฮอดป่าโล่งๆก็อันนี้ล่ะตัวไหลก่อน แก้งหูแก้งสว่างเหรอ พอเราเข้าไปข้างในมันมืดมืดมืด จักโมงแล้วบ่ อ๋อ 6:07ครับพี่น้องครับ อยู่แต่หม่องมืดๆอยู่แต่ในอุ้มมาแม่นบ่ทันแจ้ง พี่น้องครับเห็ดเกลือดอกนี้ดอกงามงามครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งครับอยู่ในอุ้มใหม่เห็ดมืดจักหน่อยครับพี่น้อง เห็ดละโงกขาวครับพี่น้องครับนี่ เกิดอยู่ดอกเดียว เห็ดละโงกครับพี่น้องครับละโงกขาวเกิดอยู่ดอกเดียวอีกแล้ว ละโงกเหลืองครับพี่น้องครับบานแล้วล่ะ นี่ครับดอกหนึ่งครับบาน อันนี้บ่แม่นครับพี่น้องเป็นเห็ดพิษคล้ายๆเห็ดละโงกแหละครับมีเบาคือกันแต่ว่าเป็นเห็ดพิษครับ เขาไข่เขียวครับพี่น้องเขาไข่เขียวบานแล้วครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ เห็ดข้อไข่เขียวครับพี่น้อง
ดึงมาเลยหรือตัดเลย
ตัดเลยก็ได้อย่างนั้นแหละ เขาว่าเป็นการเก็บที่ถูกต้องเขาว่า มันจะไม่ทำให้อะไรนะเชื้อเห็ดมันตายมันจะได้เกิดไวขึ้นเขาว่า ก็สิเก็บก็ยังเขาว่าครับพี่น้องครับ เก็บให้ถูกต้องนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าดึงขึ้นมามันก็สิได้แบบว่า ได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งไหมพี่น้องดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดขาเก็บฟินๆพี่กรณ์นี่ดอกหนึ่งเปล่าข้างใน
ไม่ใช่
ดูแล้วเหรอ เห็ดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนไหนไหนมาดูหน่อยข้างใน เห็ดดอกบวบ เอา ไหนเจออีกไหม เห็นเดินไปทางนู้น ไม่ แจ้งแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ท่านได้เห็นหน้าเห็นตากันครับมื้อนี้ กาต้นกับเบกรกามาย่างป่าครับพี่น้องพาพี่น้องมาหาเห็ด คิดว่าแต่สิบ่มีครับพี่น้องมาลองเบิ่งซื่อดอกว่า สรุปนั้นเห็ดมันเกิดหรือมันบ่เกิดครับมันมีหรือมันบ่มีหรือว่ามันเบิดก่อนจังซี่เนาะครับเนาะ กา ปรากฏว่ามันก็มีอยู่ครับพี่น้องครับ แสดงว่าเมื่อวานน่ะไปช้า เพราะว่าผมเข้าไปเนี่ยเขาเจ้าพากันบีบแตรปิ๊ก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 ให้เอิ้นกันออกมาจากป่าจั่งซี้แหมครับพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นก็มาตั้งแต่ดึกๆแล้วครับ ก็เลยมาลองมายามมื้อเช้าแบบดึกๆเบิ่งนะครับเนาะ ดึกๆพะนะ มาแต่เช้ามืด ไอ้ก้อนพอแล้ว พุ่นครับพี่น้องดอกหนึ่งเห็ดไคทั้งหน้า ก็เลยมาแต่เช้ามืดเบิ่งก็นั่นแหละครับพี่น้อง พ้อเห็ดอยู่ครับ มาเบิ่งครับดอกต่อหน้านะครับเนาะ เห็นไป บัวว่าเลย เออ นี่ครับ ดอกสวยๆ ใต้ใบไม้ อาทิตย์ที่แล้วครับพี่น้อง มื้อฝนตกๆที่ว่าผมมาเก็บเห็ดตากฝนกับไอ้กรไหมครับ ขากลับอันแบตกล้องมันเบิดครับพี่น้อง ผมพ้อแมว แมวน้อย ผมย่างกลับบ้านมันที่นี่ ผมย่างกลับบ้านแล้ววะ ผมย่างกลับรถ ผมย่างกลับไปรถครับ สิฮอดรถแล้วล่ะ บัดได้ยินแต่เสียงแมวน้อยมันฮ้องแมวแมวแมวอยู่ ผมก็เลยย่างไปเบิ่งมัน ได้ยินแต่เสียงครับ บัดนี้ก็เห็นแมวน้อยมันแล่นตามมา มันแล่นมาหาผมครับ บัดฝนก็ตกๆเนาะ แต่สิปล่อยไว้ก็จั่งใดอยู่ครับพี่น้อง เห็นเพิ่นเอามาปล่อยนั่นล่ะ เห็นไอ้เขาเจ้าย่างอยู่ใกล้ๆมันไหมครับ มันก็ฮ้องแล่นตามเขา มันพอผมย่างไปเห็นมัน มันก็แล่นนำผมมา ก็แสดงว่าเพิ่นตั้งใจเอามาอันนี้แหละครับพี่น้อง เอามาถิ่มนั่นแหละเนาะ ก็เลยเอามาเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวติ ก็เอามาเลี้ยงครับ ตอนนี้ก็อยู่เรือนครับพี่น้อง มีหมาอยู่ทางนอกสองตัวครับ แต่ว่ามันก็สิเริ่มคุ้นกันแหน่จักหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแมวอยู่ช่วงท้ายๆคลิปเนาะครับเนาะ เห็นพี่น้องมันถามว่าถ่ายแมวอัปเดตมาให้เบิ่งแหน่เนาะ เดี๋ยวจบคลิปท้ายคลิปผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ กลับไปฮอดบ้านก่อน เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องครับ ต้องหาในก่อนแล้วว่าเงียบเงียบ ผมได้ยินว่าละโงกละโงก ผมฟ้าวแล่นมาเบิ่ง <laughs> ไอ้คำเว้าของลาวไหมครับพี่น้อง เพิ่นเป็นคนภาคใต้เนาะ เวลาเพิ่นเว้ากลางหรือว่าเว้าแบบอิหยังจั่งซี้ เสียงมันสิบ่คือจั่งคนภาคอีสาน บ่คือจั่งคนภาคกลางเว้าเด้อครับพี่น้อง มันสิเป็นแข็งๆ ฟังยากๆจักหน่อย ขนาดเพิ่นเว้าภาษากลางอยู่บ้าน แม่ลาวยังฟังบ่รู้เรื่องอยู่ ห่าลางเทื่อเพิ่นก็มาถามผม มันเว้าอิหยังล่ะต้น เพิ่นว่า <laughs> ฟังยากยากครับพี่น้อง ฟังยากแฮง เห็ดเกลือครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับ ดอกเดียวไว้ก่อน
เห็นดอกเดียว
เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับ ดอกงามงามดอกตูมนี่กำลังสิบาน พ้อเห็ดถ่านครับพี่น้องครับนี่ครับสองดอก ไอ้ก่อนมาเป็นคนพ้อครับพี่น้อง โอ้
ติดกันเลย
สวยเนาะ พ้อแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ย่างไกลเติบไกลเติบย่างไกลแห้งแห้งครับพี่น้อง ออกห่างครับเข้ามาเรื่อยๆแล้วออกห่างบ่ค่อยเห็นเห็ดครับเริ่มมีไม้เห็นแล้วครับ นี่ครับพี่น้องสองดอก ไอ้ก่อนแล้วพ้ออีกอยู่อีกไกลๆอยู่ครับให้เราเฝ้าไว้เราสิหลงหม่องเนาะ เก็บออกมาถาเรากัน เกิดอยู่ในอุ้มใหม่ สองดอกครับพี่น้องครับ ใช่ เอาคือออกอยู่ข้างทางครับข้างทางเนี่ยแต่มีอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับไอ้ก่อนเราเห็นอีกอยู่ไกลๆกันทางใน นี่ครับดอกหนึ่งครับเห็ดเขาไข่ขาวครับพี่น้อง โอ้ยดอกงามหน่อยก่อนบุ้ยเบิ่งขามันนั่นแหละพี่น้องครับ
ยาวแข็ง
งามครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งครับ มีแต่รุ่นแบบบานๆแข็งๆหน่อยก่อน นี่ครับดอกหนึ่งครับ
ดอกไม่ใช่
สองดอกบ่
นั่น
ใหม่ๆมันบังคุณอีกดอกนึง นี่ด้านหลัง เรียบร้อยดี ขึ้นล่าโอ้เสียดายหน่อยก่อน เอาดอกเอาไว้ซะ บ่เอาบ่เอาบ่เอา เฮ็ดให้มันเป็นเชื้อ เสียดายครับพี่น้องครับขึ้นล่าจ่อย ละโงกเหลืองหน่อยครับพี่น้องครับอยู่ข้างทาง นี่จังห้อยก็เจ้ายางเตะแต่ก็ละเอ้ยแต่ก่อน ลงแต่สิว่าเขาหลออยู่บ่เศร้ารถเนาะเคยมากับเขาหลอ กลัวสิพ้อดอกหนึ่งหน่อยก่อน ย่างโจนว่า พี่น้องครับมาพ้อเห็ดผึ้งขาลายแล้วครับ สามดอกหน่อยก่อน
สามดอก
คนดอกหนึ่ง มาครับพี่น้องพ้อป่าเห็ดขี้เถ้าครับสี่ดอกเลยครับ เห็ดขอไข่ครับพี่น้องครับ พอแล้วพอแล้วหลังจากที่ย่าง แบบว่าย่างทางไกลเลยแหละครับมื้อนี้ <laughs> เมื่อยไปก่อน
เหนื่อยมาก
<laughs> อีกครับดอกหนึ่งครับนี่ใกล้กันครับสองดอกของหันแล้วครับ เริ่มไม่เห็นแล้วนี่ครับพอแล้วครับพี่น้องครับเห็ดไข่ครับ
ก้อนแข็งปกเลย
อีกครับอีกดอกหนึ่งครับ ไข่เห็ดอิหยังน้อครับเนี่ย เห็ดพิษตัวพี่ก่อน
ไม่ต้อง
ใช่จริงด้วยเห็ดพิษ ดอกตูมครับพี่น้อง
ถูก
กลางปวกเลย เห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้องครับสองดอก ดอกนี้ดอกงามครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยใหญ่ครับ
ก้านแข็งเลย
เป็นครับพี่น้องครับดอกหนึ่งครับ หมู่นี้เกิดรั่วๆเลยพี่น้องแต่ว่าคนก็หลายคือกัน <laughs> นี่ครับนี่ครับดอกหนึ่ง ละโงกครับพี่น้องครับเห็ดละโงกเร็วๆก่อนเร็วๆไปต่อมาเร็ว นี่เป็นไข่ทั้งละโงกครับพี่น้อง สองดอกครับพี่น้องครับ เกิดเลี่ยงๆกันเลยหน่อยก่อนนะ บัดเวลาพอย่างถึกหม่องมันครับพี่น้องมันสิเกิดแบบ เกิดรั่วๆเลี่ยงๆเลยครับบัดเวลาบ่พอย่างเป็นกิโลกิโลก็บ่พอ
เห็ดละโงกครับ
ดอกสุดท้ายครับพี่น้องก่อนกลับบ้านครับ เห็ดไข่ขาว ว่างหม้องใดล่ะไอ้กรบัดนี้ <laughs> มันสิหล่นออกมาแล้วเนาะวางโลดวางโลดหาหม้องวางเออนั่นแหละ มันสิหล่นออกมาแล้ว ครับพี่น้องต้นกับไอ้กรก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะก็ได้เห็ดจนว่าล้นกะต่าแล้วครับพี่น้องบ่มีหม้องสิใส่แล้วครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟนะครับถ้าพี่น้องท่านใดบ่ทันได้ติดตามนะครับก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง ให้พี่กรปิดคลิปเลย
ฝากเป็นกำลังใจ ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟด้วยนะครับ
ขอเป็นภาษาใต้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจ ติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟด้วยนะครับ
เอาใหม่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  เอาใหม่เมื่อกี้มันติดติดขัดขัดเอาใหม่
ฝากเป็นกำลังใจติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟด้วยนะครับ
ไม่หมายถึงภาษาใต้
ฝากเป็นกำลังใจและติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟด้วยนะครับ
หมดขึ้นแล้วหมดขึ้นแล้ว หวานเกินหมดขึ้นแล้ว <laughs> ครับพี่น้องครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเนาะติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟให้ในเด้อครับพี่น้อง ถ้าต้นก็ครับไปก่อนสิขอตัวลาแล้วพุ่นหมดยองไอ้ก่อนแล้วครับ
หมดแดงเต็มเลย
เดี๋ยวจังคอยพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพครับพี่น้องปลอดภัยจากโควิดสุผู้สุคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวแม่เฮียนไปเบิ่งแมวอยู่เฮียนนะครับเนาะไปให้ก่อนเก็บของกลับบ้านไปดูแมว แมวเก็บมาเลี้ยงครับพี่น้องเบิ่งอยู่เฮียน ไปครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮียนครับไปเบิ่งแมวนำกันครับสวัสดีครับพ้อกันอยู่เฮียนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับมาฮอดเฮียนแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแมว ที่นี่ละได้มาเลี้ยงครับเอ้า กินทั้งพี่เอ้า
กินขนม พี่กรณ์อะสอนแมวให้กินขนม
พี่ต้นไม่ใช่พี่กรณ์ พี่กรณ์ไปอาบน้ำ
ก่อนนั้นไปอาบน้ำอยู่
จำได้ ไม่ต้องอยากกินขนมแล้ว
ไอ้แม่เราตั้งชื่อให้ชื่อว่าถุงทองครับนี่เราตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับกินขนมแมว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 อยู่ ไปครับพี่น้องว่ากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเราจะเอาลงถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ ตัวแม่คือตัวเถิกบุผมก็เบิ่งบ่เป็นดอก
ตัวเถิก
ตัวเถิกบ่
น่าจะแม่นตัวเถิก